สวัสดีครับผมนิกิเกมวันนี้จะมาสอน การ ใส่ texture pack ให้เห็น mod นะครับ ผมจะทำให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ คุณเคยลองใส่ mod ของคุณไหมครับ นี่ครับ mod ดาบ ผมใส่เรียบร้อย ตุ๊บ โอเค มันก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ แต่มันก็จะเป็นดาบของมันอยู่ มีความแรงของดาบมันอยู่นะครับ นะครับผม เออ เดี๋ยว นะครับ น่ะ ก็ต่อมาก็เป็นดาบของมันอยู่นะครับ การที่จะแก้ไขให้เป็นรูปดาบของมันได้ก็คือ กดที่ไขควงกุญแจ Launcher Option นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ Texture Pack อันแรกเลย กดนี่ กดข้างขวานะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด กดที่ Texture Pack ของมันนะครับ เนี่ย ชื่อเหมือนมอดเมื่อกี้เลยไหมครับ นั่นแหละ เนี่ย นี่คือ Texture Pack ของมันนะครับ
อีกตัวมีมงกุฎดอกไม้ทอง
รอแป๊บหนึ่ง
แหวนแห่งมาลาเฮีย
โอเคมาแล้วครับ
ดาร์กเกรไฮ
กลับเข้าไปใหม่
พบทายาทอิซินดู
ตุ๊บ มันก็กลับเป็นรูปดาบของมันแล้วนะครับผม เป็นง่ายๆเลยนะครับ
โลกมนุษย์จะต้องล่มสลาย
หมูหมู
มันจะเริ่มต้นจากเอโดลัส
โอเคครับนั้นผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ